คอหวยมีเฮลุ้นรางวัลใหญ่ 1 ล้านบาท ซื้อหวยเงินยังอยู่ครม.อนุมัติแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาและประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ นับว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคอหวยนะครับ เพราะเล่นหวยกับหวยเกษียณนะครับ ได้เงินคืนตอนอายุ 60 ปีนะครับ ล่าสุดเลยนะครับนายเผ่าภูมิ รจนสกุลนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเห็นชอบ หลักการร่างพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นการแก้ไขเพื่อให้กองทุนการออมแห่งชาตินะครับดำเนินการในโครงการสลากออมทรัพย์ เพื่อเงินออมยามเกษียณนะครับ หรือว่าหวยเกษียณนั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับคือการตรวจทานร่างกฎหมาย โดยคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ และเข้าสู่กระบวนการในรัฐสภานะครับ ต่อจากนั้นนะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ก็จะสามารถออมเงินผ่านหวยเกษียณได้นะครับ ซึ่งเป็นการซื้อหวยที่เงินไม่หายนะครับ ไม่มีวันถูกหวยกินทุกบาททุกสตางค์นะครับ ที่ซื้อจะกลายเป็นเงินออมได้คืนตอนเกษียณนะครับ หวยเกษียณนะครับ เป็นนกลไกที่ออกมาเพื่อสนับสนุนการออมของประเทศนะครับ โดยใช้วิถีชีวิตคนไทยนะครับ ที่ชอบรุ้นโชคนะครับผนวกกับภาระการขาดการออมของคนไทยนะครับ จึงต้องออกเป็นนกลไกการออมที่ใช้แรงจูงใจจากผ่านการซื้อหวยเกษียณดังนี้นะครับ 1. กองทุนการออมแห่งชาติ หรือว่ากอชนะครับ ออกสลากขูดแบบดิจิทัลนะครับ ใบละ 50 บาท เพื่อขายให้กับสมาชิกกอช ผู้ประกันตนมาตรา 40 และแรงงานนอกระบบนะครับ ซื้อได้ไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ 2. สามารถซื้อสลากได้ทุกวัน แต่ออกรางวัลทุกวันศุกร์เวลา 17:00 น.ผู้ถูกรางวัลนะครับ จะได้เงินรางวัลทันทีผ่านพร้อมเพย์นะครับ โดยที่เงินค่าซื้อสลากถูกเก็บเป็นเงินออม แม้ว่าจะถูกรางวัลหรือไม่ถูกก็ตามนะครับ 3. รางวัลของทุกวันศุกร์กำหนดมีดังนี้นะครับ รางวัลที่ 1จำนวน 1 ล้านบาท มีจำนวน 5 รางวัลนะครับ รางวัลที่ 2จำนวน 1,000 บาท มีจำนวน 10,000 รางวัลนะครับ 4. เงินค่าซื้อสลากทั้งหมดนะครับ จะเป็นเงินออมของผู้ซื้อสลากนะครับ เงินออมทรัพย์นะครับ ซึ่งจะนำเงินส่งเข้าบัญชีเงินออมรายบุคคลนะครับ กับกอชนะครับ โดยนะครับกอชนะครับ จะเป็นผู้บริหารจัดการเงินจำนวนดังกล่าวนะครับ และผู้ซื้อสลากอายุครบ 60 ปี จะสามารถถอนเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ที่ซื้อสลากมาทั้งชีวิตออกมาได้นะครับ 5 นะครับครม.นะครับยังได้เห็นชอบการให้ผู้มีอายุเกิน 60 ปีนะครับซื้อหวยเกษียณได้อีกด้วยนะครับโดยต้องออมไว้ 10 ปีหลังจากวันที่ซื้อวันแรกนะครับเช่นนะครับถ้าซื้อตอนอายุ 66 ปีก็จะสามารถถอนเงินทุกบาทที่ซื้อไปด้วยตอนอายุ 76 ปีนะครับ นับว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นหวยบ่อยๆนะครับและเล่นหวยเป็นประจำเป็นจำนวนมากๆนะครับ ก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับทาง Cyber Channel นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์ดีๆจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ